ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ท่าเรือแล้วเรากำลังจะขึ้นเรือกันนะครับซึ่งเรือของเรากำลังจะเดินทางมาจอดอยู่ริมนี้และเราก็จะขนของทั้งหมดที่อยู่ท้ายรถของเราลงเรือแล้วก็เท่ากับว่าคืนนี้นะครับเราจะนอนกลางทะเลกันหนึ่งคืนนะครับจะสนุกขนาดไหนเรือเรากำลังมาโปรดติดตามให้ดีครับผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรายังไงเนี่ยฮะ
นี่โอ้โห
ยังใหญ่อะ
อะไรไม่รู้ แม่เสือกลัวอะไรไม่รู้ สวัสดีครับทุกคนครับ EP นี้ครับเราจะพาทุกคนนะครับไปนอนบนเรือหนึ่งคืนนอนกลางทะเลแล้วก็นอนกันอยู่บนเรือเนี่ยหนึ่งคืนเต็มๆนะครับ แล้วก็อาหารเนี่ยเราทำการตกปลากัน ที่บนเรือตอนนี้เราเรือเนี่ยได้จองไว้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวกำลังไปกันแล้วก็มีคุณเฟิร์สนะครับแล้วก็มีพี่มุก แล้วก็ส่วนที่นู่นเนี่ยก็ยังมีแม็กแคทมีพี่ก๊อฟแล้วก็มีไอ้ห้อยมีพี่แต้ นะครับ วันนี้ไปกันทริปหลายคนเลยนะครับ
กินปลา
ลองดูมันสดมาก
ทุกคนไม่กินปลาเลยกลัว
หนึ่งคืนบนเรือกลางทะเล และ ฤดูฝน พายุเข้า
เขาบอกว่าวันนี้พายุเข้านะ
นั่นน่ะดิ
เขาบอกว่าพายุจะเข้า 21 ถึง 24
อันนี้ก็ลุ้นๆนะเดี๋ยวไปว่ากันข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับจะมันขนาดไหน ติดตามให้ดีนะครับซึ่งของที่เราเตรียมมาเนี่ยเยอะมากหลากหลายอย่างนะครับเอาตามติดๆกันไปเลยครับหนึ่งคืน กับกลางทะเลจะเป็นยังไงครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับก็รอสมาชิกเพิ่มเติมกันเรานัดเจอกันที่วัดแห่งหนึ่งนั่นเองครับเราปักหลักรอกันอยู่นะครับก็ของเยอะมากตอนนี้ไม่รู้อะไรไปบ้างนี่แค่คืนเดียวแล้วเนี่ยที่แน่ๆกระเป๋านี่กระเป๋าเป็นกระเป๋ากล้องมีโดรนมีอะไรนะเลนส์อยู่นี้มีเก้าอี้มีกีตาร์มี MacBook มีลำโพงมีเครื่องบริโภคมีอาหารขนม
มีหมาด้วยหมา
นี่แล้วก็มีหมาด้วยนี่เห็นไหมฮะเอาหมามาด้วยไม่ใช่ นัดเจอกันตรงนี้ นัดกัน4 โมงใช่ป่ะ
4 โมง
นี่กี่โมงอะ
จะ4แล้วอีก5
ยังไม่มีใครมาเลยนี่เราเป็นคนมาถึงก่อนเวลานะครับเนี่ยตั้งแคมป์นะครับตอนนี้มากันหมดแล้วครบแล้วสรุปคืนนี้นอนวัด
เดินไปประมาณ500 เมตร
เฮ้ยอย่า อะไร
วาง
อ๋อวางได้
มี shopping
แต่ห้ามดูแต่ห้ามดู ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปขึ้นที่ท่าเรือแล้วนะครับอยู่บนหลังปิกอัพอยู่กับพี่แต้เนี่ยพี่แต้เป็นไงครับไปห้อย เราเฮ้ยหมวกอ่ะ ใกล้แล้วใกล้จะถึงเรือแล้วเรือของเราที่จะเดินทางในวันนี้คือสไตล์คล้ายๆพวกเรือประมงอย่างนี้เลยปะ
ใช่
สาวๆก็นั่งอยู่ข้างหน้ากันนะครับ ไม่ไกลไม่ไกล นี่ ถึงแล้วครับเรือที่เราจะเดินทางคืนนี้คือเรือเขียวนี่ไงเอารถขึ้นไปไม่ใช่เหรอ ฮะ
ไม่ใช่แพ้
อ้าว
ไม่บอกอ่ะเรือเขาไปแล้วอ่ะ
อ๋อเรือเราอยู่นู่นนี่ลำนี้ลำนี้มาแล้วมาแล้วถึงแล้วฮะถึงแล้วฮะว้าวนี่ทีมตกปลาเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ
จะมาปลาวาน
มีด้วยเหรอพี่ก๊อฟ กล่องในนี้คืออะไรพี่
กุ้งเป็นครับ เอาไว้เป็นเหยื่อตกปลา
อ๋อต้องให้ออกซิเจนมาด้วยเหรอ
ใช่ไม่งั้นมันตาย
อ๋อกุ้งอยู่ในนี้ครับทุกคน
เป็น
เอากุ้ง
กุ้งอินเดีย
ใช่เหรอ จริงปะเนี่ย
จริง
เอามาจากอินเดีย
กุ้งปลา
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้ก็คือเอาไปเป็นเหยื่อหรือว่าเอาไปกินหรือว่าแบบอะไร
เป็นเหยื่อ
อ๋อ
หน้าตลอดนี่เลยใช่ไหม
นี่ไง โอเคโอเคโอเคตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ท่าเรือแล้วเรากำลังจะขึ้นเรือกันนะครับซึ่งเรือของเรากำลังจะเดินทางมาจอดอยู่ริมนี้และเราก็จะขนของทั้งหมดที่อยู่ท้ายรถของเราลงเรือแล้วก็เท่ากับว่าคืนนี้นะครับเราจะนอนกลางทะเลกันหนึ่งคืนนะครับจะสนุกขนาดไหนเรือเรากำลังมาโปรดติดตามให้ดีครับผม <laughs> เรือของเรามาถึงแล้วนะครับของเราก็ลงจากรถเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรือของเราเนี่ยจอดตรงนู้นเพราะฉะนั้นเขาเทียบท่าไม่ได้เราต้องขนของแล้วก็ขนคนเนี่ยข้ามเรือต่อเรือไปตรงนู้น โอ้โหแค่ภารกิจแรกก็สนุกแล้วครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ฝั่งบนเรือแล้วนะครับกำลังจะข้ามไปอยู่ที่เรือของเรานะครับแต่ว่าผมต้องลงไปก่อน
ตรงนู้น
ลงตรงไหนอึ๊บ โอ้ว้าว โทรศัพท์ระวังตก อีกนิดเดียวจะถึงเรือแล้วครับทุกคนเนี่ยดูดิ ขึ้นอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวกำลังจะไปช่วยขนของต่อไป เราขึ้นมาอยู่บนเรือกันแล้วครับเราจะพาทัวร์เรือกันหน่อยนะครับเรือที่เราจะออกเดินทางในวันนี้ไปกลางทะเลนะครับซึ่งเป็นเรือไซส์ใหญ่พอสมควรดูดิ ทุกคน นี่แหละเรือนี้แหละเรือมีทั้งหมด2ชั้นนะก็จะมีชั้นล่างก็จะเป็น feel ประมาณนี้เห็นไหม ชั้นล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ที่นั่งชิลๆประมาณนี้ ส่วน ข้างหลังนะครับก็จะเป็น feel แบบตกปลาปลาขึ้นมาได้อุ้ย นี่สำหรับคนสกูบ้าก็ไปได้เนี่ยครับห้องน้ำมี2ห้องนะอันนี้เป็นบาร์เป็นเล้า
กำลังตามก็โดนทีค่ะ
เราจะพาไปดูข้างบนดีไหมข้างบน โอ้โหข้างบนบรรยากาศดีมาก นี่ ชิลเลย
ไอ้ชิวจริงชิวจริง
โหหลับได้เลยอะเรือของเราก็จะมีแอร์ด้วยเห็นเปล่า นี่แต่ต้องเป็นห้องนี้นะห้องกัปตัน
ซ้ายมือ
เหี้ยแล้วรถสีแดง
หายไปแล้วมั่งรถกูอ่ะ
คุยกับใคร
คุยกับเจ
ทำไมอ่ะ ให้ฟังดิ
เออใช่
คุยกับใคร
คุยกับเจโอ้ยงานโคตรเยอะเลยว่ะ
คุยเรื่องอะไรวะ
โอ้ยมันจอดรถอยู่ในวัด
ทำไมอ่ะ
มึงเจอยังเนี่ยที่จอดอ่ะ
ทำอะไรอยู่ฮะ
ตักน้ำแข็งฮะ
อ๋อ
ฮัลโหล
คุณห้อยเป็นไงฮะจากประสบการณ์ที่คุณแบบเคยออกทริปทะเลมากี่ทริปแล้ว
ตรงเข้ามา
เป็นไงฮะ
ที่นี่เพิ่งจะมาครั้งแรกปกติจะไปอยู่โซนระยองโซนพวกนั้นโซนนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ก็ต้องลุ้นว่าหมึกกับปลาจะเข้าดีเหมือนฝั่งนู้นหรือเปล่า
อ่ะแล้วเวลาเราไปพักแบบโรงแรมหรือว่าอะไรเงี้ยที่เห็นทะเลอ่ะถ้าเราเห็นเรือแบบเขียวๆอยู่กลางทะเลคือเรือแบบนี้เหรอ หรือว่าเรือตกหมึกเรืออะไรครับ
ใช่ เรือตกหมึกก็เนี่ยแหละล่อหมึกล่อปลาพวกนี้
อ๋อเหรอ
ใช่เรือได้หมึก
เริ่มทำอุปกรณ์แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเลย
แสดงว่านั่งทำอุปกรณ์นะครับ
ใช่ครับ
ง่ายๆ
ไม่หวานเจี๊ยบไม่เอา
สีเขียวจะได้เด่นๆหรืออะไร
อันนี้คันตกหมึกหมึกมันชอบ
จริงเหรอ
ใช่หมึกชอบสีเจ็บ
อ๋อเหรอ อันนี้ของพี่ก๊อฟอันไหนครับ ชุดใหญ่เลยจริงเหรอ
ใช่
อ๋อเฮ้ยโอ้โหลอกไฟฟ้าป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
แพงนะแพงไหม
ไม่แพง
เท่าไหร่ครับ
6-7 พัน
โอ้โหแพงอยู่คือถ้าแพงๆเลยต้องเท่าไหร่
2-3 หมื่น
มีเหรอ
เนี่ยคันนี้
อันนี้เท่าไหร่20,000เหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยตรงนี้ใช่ง่ายเลยอ๋อนี่ของพี่หมดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ผมเจอแล้ววันนี้แหละผมจะใช้นี่แหละจับ <laughs> ตอนนี้เราออกจากฝั่งเรียบร้อยกำลังจะเดินทางไปสู่กลางทะเลนะค่ำคืนนี้ครับดูทุกคนดูดิตอนนี้เรามานั่งอยู่หัวเรือบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะเนี่ย ดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ เนี่ย โคตรเท่เลย เป็นไงฮะเดินทางออกมาจากนอกฝั่งแล้วตอนนี้สิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไรระหว่างการเดินทางในทริปนี้ สอบถามเลย
พายุ พายุ พายุ
แม่ครับรู้สึกไง ดำๆมาแล้วเหรอไม่แต่เขาบอกแล้วว่าถ้าสมมติว่ามันคลื่นแรงหรือว่าฝนหรืออะไรเราก็เข้าฝั่ง หาที่ปลอดภัยแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่ชูชีพไว้ เพื่อความปลอดภัยนะครับแต่ว่าทริปนี้เราปลอดภัยแน่นอน
เราบอกให้แล้ว
ไอ้นี่ก็ U R E R E L นี่กัปตันเรือจะอยู่ห้องนี้นะฮะเฮ้ยตรงนี้เราตกปลาได้ป่าวะตอนเนี้ย
ไม่ได้เรือขับอยู่
ต้องไปแถวที่มันมีปลา
ตอนนี้เขายังเร่ง speed ไม่เต็มที่นะ
ไม่เต็มที่ตอนนี้ประมาณสัก12 น็อตประมาณ
ใช่12 น็อตแต่ถ้า24 น็อตจะเป็น1ประแจ
แล้วถ้า24ประแจ
ฮะ
ถ้า24ประแจ
จะเป็น36ไขควง พอแล้วพอแล้วตลกมากเกินแล้ว ลืมบอกไปครับทริปนี้คุณเจมาด้วยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ นี่คุณมาจากไหนครับ
ลาดกระบังครับ
โอเค มาคนเดียวเลยวันนี้
มาคนเดียวครับ
ลางานมาเลย
ลางานมาครับ
อ๋อคิดว่าครั้งนี้คุณจะตกปลาได้เยอะไหมครับ
แล้วสองตัวครับ
ปลาวาฬ
จ้า
ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวจะเป็นที่พักแรมของเราในคืนนี้นะครับเราจอดเรียบร้อยแล้วตรงนี้เฟิร์สเขาบอกว่าจะเป็นที่พักแรมในคืนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะสีชังฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะล้านตรงนี้พัทยาตรงนั้นหัวหินเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าอยากได้ปลาต้องเอาหมึกลงไปล่อก็งงเหมือนกันพี่แต้
ครับ
พี่เขาบอกว่าถ้าอยากได้ปลาต้องเอาหมึกลงไปล่อเหรอ
เดี๋ยวต้องตกหมึกแล้วเอาหมึกลงไปเป็นเหยื่อปลาอีกทีหนึ่ง
แต่เรายังไม่มีหมึกยังไม่มีอะไร
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
ใช่ครับ
เราเอากุ้งเล่นก่อนไหม
เอาตกหมึกก่อนแล้วก็หมึกสดๆไปเกาะ
เอาไหม
ขอ
อ้าว แล้วที่เป็นไอ้ปลาปลอมอ่ะที่ซื้อมา
ไอ้นั่นน่ะตัวล่อหมึก ไอโย
อ๋อ
เอาไว้ไอ้นี้เอาไว้ตกหมึก
เราต้องเอาปูต่อด้วยนะ
ถ้าหมึกมาเกาะตัวนี้แล้วเราถึงเอาหมึกสดไปตกปลา
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้โหความรู้ใหม่ปักรอไว้แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่รอลงหมึก
นี่รอมืดละ
รอ
เดี๋ยวไฟล่อหมึกเข้ามา
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าหมายถ้านักตกปลาภาษาเซียนตกปลาก็จะเรียกหมายนี้หมายนี้
อ๋อ เรียกอะไรหมาย
หมาย
หมายใช่ใช่
อ๋อตอนนี้เรามาหยุดอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับที่เราจะต้องพักแรมกันในคืนนี้นะครับซึ่งเป็นที่ที่เรามีความรู้สึกแบบโหอากาศลมเย็นแล้วรู้สึกดีมากที่สำคัญก็คือว่าพระอาทิตย์กำลังใกล้ๆตกดินท้องฟ้ากำลังเป็น vanilla sky มันทำให้เรามีความรู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็อยากที่จะ พักผ่อนกับมันจริงๆอะครับลมเย็นสบายๆเข้าใจแล้วคำว่าการอยู่ที่เป็นอิสระของจริงเนี่ยมันเป็นยังไงมันทำให้ผมนึกถึงความรู้สึกนั้นนะครับ อากาศดีจริงๆครับทุกคน ดีมากเลย เขียวจี๊ดได้ครับคุณแม็ก
ยังเลยฮะ
อะไรวะ
ทะเลมันกว้างใหญ่และไพศาล
ตกมา 3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เราได้แน่นอนครับกำลังพยายามอยู่
โห
นี่กำลังดูฉลามกับลูกมาอยู่ครับ
เฮ้ยแถวฉลามเลยเหรอ
ฉลาม
โอ้สุดยอดเลยวะคนนี้ก็ไม่ได้ตกสักทีครับยังไงครับเนี่ย
ทำอุปกรณ์ให้คุณเฟิร์สคุณแม็กเขาเอาไปตกหมดเลย
เอาพี่แต้ไงเนี่ย
เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ
อ้าว
เอาเป็นหมึกละ
อันนั้นไม่ work เหรอ
อันนี้ไม่ work ละ
อ๋อเป็นที่เหยื่อหรือเป็นที่เรา
เป็นที่เหยื่อ
<laughs> คุณห้อยยังไงครับเนี่ย
รอ กุ้งอยู่ครับ
อ๋อ
จะเอาปลาใหญ่
เฮ้ยโอ้โหจะเล่นปลาใหญ่เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเอายังไงเนี่ย
ได้ยัง
ฮะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้วได้หนึ่งตัวแล้วพี่
พี่ครับต้องทำไงต่อครับ
ไต่เอาไงต่อได้แล้วครับเนี่ยครับรอแป๊บนึงปลาอะไรวะ
ไม่รู้
ได้แล้วได้แล้วไงครับคุณเจได้ยังครับ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
ยังไม่ได้เลยครับ
กำลังดักอยู่ครับ
อ๋อข้างหลังเรือเขาได้กันเต็มเลยนะครับเนี่ย
ปล่อยเขา แดงได้นำไปก่อนเลย
อ๋อเฮ้ยตรงนี้แม่งสวยว่ะเขียวม่วง ชมพู ดูดิ นี่ได้แล้วครับนี่ปลาหมึกใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่ครับปลาวาฬ
มาแล้วมาแล้ว
ใครจะถ่ายรูปไหมหมึกเขาเราเท่
โอ้ย
ลอยเต็มเลย
ทำได้ไงวะ
มืออาชีพ
มันอยู่ที่คนตกหรือว่ามันอยู่ที่เบ็ดเหรอ เกี่ยววะ โอ้โหได้แล้วได้แล้วปลาอะไรอ่ะ เฮ้ยปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกใหญ่ด้วย
โอ้ยหมึกกระดอง
ยังใหญ่อ่ะ
โอ้ยนี่คือใหญ่มากเลยฮะ
ใหญ่ค่ะ
โอ้ยซื้อมาแล้วแอบเกี่ยวลงไปเปล่า
พี่ต้องจับ
โอ้ยดู
เอามือช้อนเอามือช้อน
คนถ่ายแม่งก็กลัว
นี่นี่นี่
โอ้
ยกดันขึ้นไป
เอาเปิดลืมค่ะ
เฮ้ย
ยังรอ
เอาไงเนี่ย
อ่ะพี่อะ
อันนี้ขายหรือไงครับเนี่ย
หล่อไหม รู้สึกยังไงบ้าง หล่อไหม
ก๊อฟสุดยอด
สุดยอดเลยอ่ะ
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ปลาหมึกกระดองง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 
แกไปแวะซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็มาเกี่ยวเมื่อกี้เห็นเรือจอดข้างๆอยู่
เอาเหรอ
คุณตาคนนี้เชื่อถือไม่ค่อยได้
บึ้มมากเฮ้ยไหนไหนไหนเฮ้ย
ไปข้างในเลยเหรอใส่
เฮ้ยได้อีกแล้วเหรอ โอ้สุดยอดเลยว่ะพี่แต้
ติดแล้ว
เฮ้ย
เบิกโลกแล้วพี่อย่างนั้น
ฮะ
เบิกโลก
เปลือกโลก
เรียบร้อยก้อนหิน
คนนี้ตกทุกอย่าง
พี่ได้อุกกาบาตแล้วพี่
ผมไม่ใช่แล้วบอกว่า
ใช่ไหมเนี่ย
ขาดไปแล้ว
ไปแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
ขาดไปแล้ว
เอา
ตกทุกอย่างยกเว้นปลา
โถ่เอ้ยตกใจหมดเลย
อ้าวผลปลดล็อก
ผลปะ
ก็ไปดูเลย
ผลได้อะไรอ่ะ
นิ่งแล้ว
อุ้ยได้อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ไม่ถือกลัว อะไรไม่รู้ รู้สึกว่ามัน
ดึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อุ้ยได้อะไรอ่ะได้อะไร
ไม่รู้